ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอร่วมศึกษาในคำว่า น้ำล้นแก้ว แก้วน้ำใดหากใส่น้ำไว้จนเต็ม เป็นประเด็นไม่อาจใส่น้ำเติมเพิ่มได้ เปรียบคนมีทิฏฐิมานะเต็มจิตใจ ไม่อาจเติมเสริมภูมิปัญญาได้ดังนี้แล น้ำแก้วน้ำที่ใส่น้ำจนเต็มล้น ไม่สามารถที่จะเติมน้ำลงไปได้อีกฉันใด เปรียบดังจิตใจของคนที่เต็มไปด้วยทิฏฐิมานะกิเลสตัณหาราคะ ก็ไม่อาจที่จะสามารถเติมภูมิปัญญาที่มีคุณค่าลงไปได้อีกฉันนั้น หรือที่เขาเรียกว่าพวกจิตไม่ว่างนั่นเอง เพราะในความเป็นจริงแล้ว แก้วที่ว่างนั้นจะสามารถใส่น้ำใสหรือใส่น้ำสีที่มีรสชาติใดๆ เช่นเดียวกับจิตใจของเราที่ว่าง ถ้าจิตใจเราว่างได้ ก็จะสามารถก่อเกิดสติปัญญาขึ้นมาได้ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าจะเอาชนะจิตใจตัวนี้ยังไง จะเอาอะไรใส่ลงไปในจิตใจของเรานี้ เพื่อจะให้เป็นประโยชน์ได้ ดังคำกล่าวของพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า ใจว่างเป็นบุญ ใจวุ่นเป็นบาป นี่จึงเป็นคำยืนยันได้อย่างดีว่า ถ้าจิตใจเราว่าง เราก็สามารถที่จะมีเนื้อที่ที่จะเติมเต็มเหตุแห่งบุญเข้าไปในจิตใจของเราได้ แต่หากเมื่อใดที่จิตใจเราเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะกิเลสตัณหาราคะ ก็คือจิตใจเราวุ่นวายนั่นเอง เราก็จะไม่สามารถที่จะเติมบุญภูมิปัญญาหรือสิ่งที่ดีๆ เข้ามาในจิตใจเราได้อีก และเมื่อนั้นแหละ ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นกับจิตใจของเราได้ ชีวิตเราก็จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าลำบากแล้วล่ะ เพราะถ้าเราประพฤติตนเช่นน้ำล้นแก้วแล้ว เราจะยังเติมน้ำลงไปได้อีก เท่าไหร่ มันก็จะล้นออกทิ้งอยู่ดี เหมือนจิตใจที่เต็มไปด้วยทิฏฐิมานะ กิเลสตัณหาราคะ ก็จะไม่มีสามารถที่จะเติมอะไรลงไปได้อีก ถ้าชีวิตเรายังอยู่อย่างนี้ เวลาของชีวิตของเราที่เหลืออยู่ มันจะมีคุณค่ามีความหมายอะไรกันเล่า จิตที่ว่างจึงมีทางสร้างคุณค่า ภูมิปัญญาบวชศรัทธาพาได้พบ จิตปล่อยวางจึงได้พบทางสงบ จากกำหนดซึ่งบทบาทโอกาสดี มีศรัทธาอย่าทำตนเช่นน้ำล้นแก้ว ใส่น้ำต่อไม่ได้แล้วไม่มีที่ ถ้ายิ่งใส่ก็ยิ่งล้นออกทิ้งอยู่ดี เปรียบดังใจที่ไม่มีดีจะให้ดู ถึงอยู่ไปชีวิตนี้ก็ไร้ค่า ความศรัทธาภูมิปัญญาหาได้รู้ ทิฏฐิมานะกิเลสตัณหามาเคียงคู่ ชีวิตอยู่ต่อก็จะทุกข์ไปอีกนาน แค่ทำตนเหมือนน้ำพองแก้วแล้วจะรู้ ทิฏฐิมานะจะไม่อยู่เร่งสืบสาน ภูมิปัญญาจะปรากฏนานแสนนาน จะสรรสร้างทางชีวิตลิขิตเอง ยอมรับเป็นใจเย็นๆเช่นนักปราชญ์ รักษาโอกาสเป็นทางผ่านให้ได้เห็น เพราะชีวิตเราเป็นผู้ลิขิตเอง ชีวิตเป็นไปตามกรรม ดังนี้แหละ เจริญพร